เอาละครับผมการสวัสดีชมท่านกันด้วยครับสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยและตอนนี้เราอยู่เกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็ถึงคิวของเปาโลฟูเต้กันแล้วนะครับผมนะตัวนี้ก็เป็นปีกของทีมชาติโปรตุเกสนะฮะเม็ดแดง train สิบเจ็ด over หนึ่งร้อยเก้านะครับผมอันนี้อาจจะ train น้อยไปสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ไอ ดี มันเป็น ไอ ดี สร้างใหม่เนาะเพราะฉะนั้นทางด้านของนักเตะ train เนี่ยมันยังไม่เต็มนะครับผมมันยังมีน้อยอยู่แล้วก็ทางด้านของอะไหล่ train เนี่ยก็ไม่มีเงินซื้อนะครับผมเพราะว่าต้องเอาเงินเนี่ยไปเสริมทัพเสริมทีมนะครับผม rank ยิ่งสูงนะครับผมนะทีมก็ต้องยิ่งโหดขึ้นไปนะเพราะว่าจะใช้ตัวแบบอ่าร้อยหนึ่งร้อยสองมันก็ไม่ไหวนะครับผมนะตอนนี้ก็อัพเม็ดแดงมาเป็นร้อยหกร้อยเจ็ดละก็ถือว่าอ่าดีขึ้นเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นนะคะใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์นะครับผมกด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรโมชั่นเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเปาโลฟูเต้กันหน่อยดีกว่านะครับผมตัวนี้ over มาที่หนึ่งร้อยเก้าเลยถ้าเกิดว่าอัพเม็ดส้มเนี่ย over หนึ่งร้อยสิบเลยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับผมนะผมซื้อมาตอนสี่ร้อยกว่า M นะท่านผู้ชมตอนนี้เหลือแค่ สองร้อย เอ็ม เท่านั้นเองนะครับผมราคานี่แบบโคตรถูกนะผมสำหรับตัวนี้นะฮะ ฝีเท้าเนี่ยมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าการยิงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับผมการตั้งรับสี่สิบแปดแล้วก็สภาพร่างกายเจ็ดสิบสี่ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็นห้าสามเนาะ skill move สี่ดาวหล่อพลังงานสี่ดาวเช่นกันนะฮะเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็หน้าเป้าเลยอัพเป็นสายฟ้านะครับผมนะตัวนี้นะฮะอัพเน้นวิ่งไวนะฮะตัวแบบเล็กๆพิ้วๆวิ่งไวนะครับผม work rate เป็นสูงต่ำไม่ค่อยลงต่ำเท่าไหร่นะครับผมเป็นสายตัดเข้าในยิงแต่ว่าตัวนี้เน้นจ่ายซะมากกว่าเนาะเน้นจ่ายบอลมากกว่ามี skill heel chop แล้วก็มี skill เหนือชั้นนะครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ สองร้อย เอ็ม เท่านั้นเองตอนผมซื้อมาผมจำไม่ได้ว่าผมซื้อมาสามร้อยหรือ สี่ร้อย เอ็ม นะน่าน่าจะสามร้อยแล้วนะครับผมท่านผู้ชม ซื้อมาประมาณสองอาทิตย์ก่อนนะครับผมนะประมาณ สองสาม อาทิตย์ก่อนป่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไงกันดีกว่านะครับผมทางด้านของ เอ ไอ ในโหมด Manager ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับผม ทางด้านของทีมของเรานะฮะสี่สามสาม Attack ตามนี้เลยนะฮะส่วนฝั่งตรงข้ามสี่สามสาม Attack เช่นกันนะครับผมของเขาจะเป็นตัวเม็ดม่วงเม็ดน้ำเงินนะครับผมนะแต่ของเราเนี่ยจะ test เอ ไอ นะเม็ดแดงนั่นเองเพราะว่าจะให้เจอทางด้านของตัวที่มันแบบสูสีกันเนี่ยมันก็เจอยากนะครับผมนะเพราะว่า นักเตะมันแบบเป็นทีมทำใหม่นะครับผมนะทีมทำใหม่ทั้งคู่แต่ของเราเนี่ยคือมันโชคดีเปิดได้แบ็คเคนบาวเออร์นะครับผมนะก็เลยเสริมทัพได้เยอะหน่อยนะครับอันนี้ก็ตำนานสองเนาะ โอ้โหมาถึงก็ตัดเข้าในยิงเลยฮะเปาโลฟูเต้ครับผมนาทีที่เจ็ดนะครับผมนะอันนี้เป็นจังหวะการเขี่ยบอลนะครับผมมันก็เลยจบสกอร์ได้เร็วหน่อยนะครับผมนะมันไม่ได้ยืนประจำจุดประจำตำแหน่งของมันนะเนาะนี่เห็นไหม ยืนตัดมาจากกลางสนามนะครับผมแล้วก็ยิงเลยฮะลูกนี้นะครับผม หนึ่งต่อศูนย์ครับผมจากเปาโลฟูเต้มาดูกันต่อฮะ บอลอยู่ที่โคพาเมอร์ จ่ายออกด้านข้างไปครับผมคาบาคาวโอ้โหคาบาคาวเติมโคตรสูงโคพาเมอร์ฮะ ยิงโอ้โหติดเซฟเลยครับผมหลวงเดระยะประชิดหลวงเดนี่คือแบบได้เปรียบอยู่แล้วนะครับผม เปิดเข้ามาข้างในฮะแบ็คแฮมโขกทิ้งไปก่อน โอ้แล้วก็ยิงทิ้งไปก่อนเลยนะครับผมเอาชัวร์ฮะ จะได้ยืนประจำจุดกันใหม่นะครับผมคาบาคาวทุ่มฮะ บอลอยู่ที่แบ็คแฮมอ้าวจิ้มไปได้ก่อนฮะชไนเดอร์แต่ก็จิ้มไม่ขาดครับผมเดมเบเล่ เดมเบเล่หาเพื่อนอยู่จ่ายมาที่เดวิดแบ็คแฮม แบ็คแฮมยังไงตัดเข้าในจ่ายมาที่ซีดานจิ้มอื้อหือขาไม่ถึงฮะ ติดบล็อกครับผมออกหลังฮะน่าจะเป็นลูกทุ่มครับผมจังหวะนี้ อ๋อเป็นเป็นลูกเตะมุมนะขออภัยนะครับผมนะเป็นลูกเตะมุมออกหลังนะครับผม เข้ามือหลวงเดฮะไม่มีอะไรครับผมสาดยาวขึ้นมา บอลอยู่ที่คาบาคาวแต่ว่า ฟูเต้ถึงก่อน ไปได้ไหมดอกนี้ฉีกออกปีก คาบาคาววิ่งโคตรไวท่านผู้ชมยิงติดเซฟครับผมโอ้โหออกหลังฮะเป็นลูกเตะมุมอีกทีนึงนะครับผมนะอันนี้ของฝั่งเราบ้างแล้วฮะเปิดเข้ามาข้างในฮะชไนเดอร์โคกแบ็คเคนบาวเออร์สูงกว่านะครับผมบอลอยู่ที่โรเบโตคาร์ลอสฟูเต้ตัดได้ฮะรูดิเกอร์ รูดิเกอร์หาเพื่อนอยู่ กิมาโด บอลอยู่ที่ลุดกุลิตอันนี้กุลิตร้อยสามนะท่านผู้ชมไม่เฉียดเสาไปนิดเดียวฮะ เป็นลูกตั้งเตะฮะ เปิดยาวเข้ามาครับผมปีเตอร์เช็ค บอลอยู่ที่ลูดิเกอร์ฮะ เอียโล มาชิซิโอกุลิตบอลอยู่ที่เคียวเกเลสครับผม กุลิตหาเพื่อนอยู่จ่ายออกมาด้านข้างฮะเปาโลฟูเต้จ่ายเข้ามาข้างในชไนเดอร์ยังไงยิงสิลูกพ่อเรียบร้อยครับผมนาทีที่สี่สิบห้าวิลลี่ชไนเดอร์จัดให้อีกหนึ่งลูกนะครับผมนะโอ้โหไอตัวนี้เจ้าพ่อ manager อยู่แล้วนะชไนเดอร์เนี่ยทุกร่างนะครับผมยิงดีหมดนะอันนี้ผมบอกเลยใครที่กำลังเล่นใหม่แล้วก็หานักเตะราคาไม่แพงนะราคาไม่เกิน ร้อยเอ็ม อะไรประมาณนี้นะครับผมซื้อใช้งานได้เลยส่วนใหญ่นักเตะบอลลงดอเนี่ยนะครับผมนะผมใช้เป็นตัวแบบอ่า เอ ไอ ดี ดี ทั้งนั้นเลยนะกวาลัสเกเลียนะครับผมนะทางด้านของซาก้ามั่งโฟเดนมั่งอะไรประมาณนี้นะฮะจะใช้เป็นตัว เอ ไอ Manager ดีทั้งนั้นเลยนะครับผมมาดูกันต่อฮะมาควินยอสบอลอยู่ที่โคพาเมอร์ โคพาเมอร์หาเพื่อนอยู่ครับผมจังหวะนี้ จ่ายมาด้านข้างฮะ โรเบโตคาร์ลอสจ่ายกลับหลังไปซินดินซีดานซีดานหาเพื่อนอยู่ครับผมโดนประกบอยู่สองตัวจ่ายไม่ได้ฮะจ่ายกลับหลังไปก่อนมาควินยอสซีดาน ซีดานจ่ายมาที่แบ็คแฮม แบ็คแฮมจ่ายมาที่โคพาเมอร์ครับผม พาเมอร์หาเพื่อนอยู่ มาแล้วฮะเลี้ยงเดี่ยวครับผมไม่จ่ายสักทีเดี๋ยวโดนแย่งอ่ะดูทรงแล้วเนี่ย โดนเกี่ยวโอ้โหเสียฟาวล์ฮะแต่ยังได้อยู่นั่นเนี่ยเรียบร้อยครับผมเสียฟาวล์นะครับเป็นลูกตั้งเตะอีกหนึ่งทีนะครับผม เปิดเข้ามาข้างในออกหลังไปไม่มีอะไรฮะเป็นลูกตั้งเตะ บอลอยู่ที่หลวงเดฮะเดกอาจ่ายสั้นมาครับผมเอียโลกิมาโดมาชิซิโอฟูเต้ฮะ วิลลี่ชไนเดอร์วิ่งขึ้นสิลูกพ่อมาแล้วครับผมเปาโลฟูเต้นี่เห็นไหมมันจะยืนประจำจุดประจำตำแหน่งของมันนะครับผมนะแต่ลูกแรกที่ยิงได้เนี่ยก็คือเป็นจังหวะเขี่ยบอลนะครับผมนะเป็นจังหวะเขี่ยบอลก็เลย ได้จบสกอร์ไปนะ เนี่ยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเล่นไปได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยหลุดตำแหน่งเท่าไหร่นะครับผมนะแล้วก็ไม่ค่อยลงต่ำด้วยมันจะยืนประจำจุดของมันอยู่ตรงนั้นแหละนะสำหรับเปาโลฟูเต้นะฮะ แล้วก็ราคา สองร้อย เอ็ม นี่ก็พอถูไถได้นะเพราะว่าเป็นตัวเปิดบอลชั้นดีเลยแต่ก็จะมีบางครั้งบางทีนะครับผมที่ตัดเข้าในไปยิงเองก็มีนะท่านผู้ชม นะฮะ แต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของฟูเต้ก็คือบางนะครับผมนะก็คือถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามหรือว่าแบ็คฝั่งตรงข้าม วิ่งมากระแทกวิ่งมาชนปุ๊บเนี่ยเสียบอลเลยนะท่านผู้ชม เหลืออีกห้านาทีสุดท้ายครับผมสาดยาวขึ้นมาครับปีเตอร์เช็ค โขกไปหนึ่งที บอลอยู่ที่เกียวเกเลสนะฮะมาแล้วครับผมฟูเต้ยิงเรียบร้อยเลยท่านผู้ชมนะครับผมนะนาทีที่แปดสิบเก้าตัดเข้าในยิงคมๆนะครับผม สองร้อย เอ็ม นะสำหรับเม็ดแดงนะครับผมใครที่กำลังชั่งใจอยู่ว่าอ่ากำลังขาดตำแหน่งปีกนะงบมีอยู่แค่ สองร้อย เอ็ม ซื้อตัวไหนดีตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับผม ยิงได้จ่ายได้นะครับผมนะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยยิงอันนี้ผมบอกเลยนะส่วนใหญ่แรงสูงสูงคนไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่นะเพราะว่า เอ ไอ นะครับผมแล้วก็ โอ วี อาร์ มีมีผลนะครับผมในโหมด Manager เนี่ยท่านผู้ชม เก้าจุดศูนย์ เลยนะในรอบนี้นะครับผมนะหลอดพลังงานเหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่าไอ้ตัวนี้ work rate มันเป็นต่ำนะครับผมนะนะฮะเกมรับมันเป็นต่ำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นใช้งานได้ เก้าสิบ นาทีเต็มอยู่แล้วยิงห้าเข้ากรอบสี่เป็นสามประตูฝั่งตรงข้ามยิงสองเข้ากรอบสองเป็นศูนย์ประตูฝั่งตรงข้ามครองบอลได้ดีกว่านะฮะแต่ฝั่งเรานะครับผมจ่ายบอลแม่นกว่าเนี่ยฮะจ่ายพาสหนึ่งครั้งยิงประตูสองครั้งนะครับผมนะนี่ สองประตูเลยนะครับผมนะยิงสามครั้งเป็นสองประตูนะครับนี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ นี่เรียบร้อยฮะตำนานสองนะครับผมนะใครที่อยากซื้อใช้งานก็แนะนำเลยนะครับผมแต่ถ้าขึ้นตำนานหนึ่งหรือว่าเป็นทางด้านของแรงแชมป์เนี่ยใช้ไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมนะตำนานสองตำนานสามอะไรราวๆเนี้ยยังพอใช้งานได้อยู่ยังพอถูถ่ายได้อยู่แต่พอแรงสูงๆไปแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยไม่ค่อยเห็นใครใช้กันละอันนี้ต้องพูดตามความจริงนะก็สมราคาแหละท่านผู้ชมราคาแค่ สองร้อย เอ็ม จะให้ไปสู้กับนักเตะราคา สี่ร้อย เอ็ม ห้าร้อย เอ็ม หรือว่านักเตะราคา พัน สองพัน เอ็ม มันก็คงเป็นไปได้ยากนะครับผมเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยก็ใช้แก้ขัดไปก่อนนะครับอยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกคอมเมนต์มาพูดสอบถามคอมเมนต์มาบอกได้เลยตัวไหนที่ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปรีวิวให้เรื่อยๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม